สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสักคู่สิคนเมื่อกี้ขึ้นมาเงี้ยนี่แหม่พี่น้องงานกางเงี้มีแอบพี่น้องมันมีคนอยู่มีแต่กลางคืนไอ่ผอบมันจะมานอนนอนเผาพี่น้องกลางเวรก็ออกไปเบิ่งน่องทรายอยู่หน่องอะไรพี่น้องเมื่อกี้ขึ้นมาจอบพี่น้องขึ้นมาจอบเพื่อนลักกะขึ้นมาหลินแล้วพี่น้อยขึ้นมากับสาหมิงกะชี้เงาเงาเงียบๆเลยพี่น้องเพราะว่ามันมีคนอยู่ เพื่อนละพี่น้องห้องฉันเข่าเพื่อนะพี่น้องจึงมาปล่อยแม่เพื่อนขายเขื่อนยู่นี่พี่น้องช่วงนี้กะออกไปอยู่เพื่อนนอกเพื่อนพี่น้องไปเบิ่งน้องทรายกะแทนกะชี้เงียบๆเลยเพื่อนน้องเงียบๆำเงาอยู่หลังบ้านเพื่อนน้องเปลี่ยนบรรยากาศมือนในสวนสามิงขึ้นมาซื้อตำขึ้นมากินเพื่อนน้องกินอยู่ห้องนนี่แหละเพื่อนน้องนะบรรยากาศทางหลังดีๆเพื่อนน้อง ทระมงกำลังแกะถุงอยู่แกะต่ำนะไปซื้อต่ามีกี่รองอยู่เนี่ยทงเท่าไรก็เ้ยถุงสิบพันเกียบงบนเกียบประมาณสี่สิบบาทพี่น้องแล้วกรมีงยังไงเลยมีชับหมูแล้อก็่ามีผักผักกินครับเนาะอันนี้ยอันนอันนี้ของหมักส่วนตัววนนี้น้ำเย็นเนพี่น้องคาเฟ่ นะพี่น้องเสียงกบเสียงเขแฉะทางหลังได้บรรยากาศเนาะบรรยากาศดีๆพี่น้องวันนี้เงียบสงบดีจ้าพี่น้องสบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขสุขทุกคนบลรยกะมาพี่น้องมากินตัมแล้วจ้พี่น้องตำรวมแล้วก้าี่น้อมีขีดหมูพี่น้องนะมักใหญ่เนาะพี่น้องพักกินกลับกับวิวงามๆพี่น้องบรรยากาศดีๆเสียงเขียดห้องจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะจะออกมาชี้แจงเนาะที่มีกระแสดราม่าอยู่ตอนนี้ เรื่องเงินพันหนึ่งอะไรพี่น้อง<ม>บ๊อกกุ้งกะเปิดช่อง youtube มาหกเจ็ดเดือนเลยเพี่น้องกะชิ้มาว่าเรื่องของบ๊อกกุ้งเนาะเรื่องส่วนตัวบ๊อกกุ้งเดี๋ยวบอภาจะพินพหนึ่งไปลน่ะพี่น้องเรื่องบ๊อกกุ้งกับเบอร์อ้นนะเพี่น้องบ๊อกกุ้งกับเปิดช่องมาได้หกเจ็ดเดือนเนาะแมนจ์หกเจ็ดเดือนพี่น้องเฮ็ดมาประมาณเจ็ดเดือนมีผู้ติดตามสามร้อยคนสองถึงสามร้อยคนอะไรพี่น้องแล้ะกับไออ้นนะพี่น้องไอ้อ้นกับพอวันเพิ่นเห็นเห็นว่าบ๊อกกุ้งในเฮ็ด ช่องยูทูบแล้วเพื่อนกับอีต้นพอบ่มีคนติดตามคนติดตามบ่หลายยังบ่มีรายได้แม่แล้วก็พอวันกับไอ้อ้นไอ้อ้นเพื่อนก็เลยเอิญเบากุ้งไปหาเพราะว่าอยากชอยเหลือเบากุ้งกับสามเมีงเห็ดเข็นมาดนแล้วได้พี่น้องยังบ่มีรายได้เพื่อนแยังให้มีรายได้เพราะว่าตอนนั้นกับมีลูกน้องเมียนุนกับบุตรเฮเบียร์ไงเพี่น้องเพื่อนก็เลยเอิ้นไปหาแล้วก็เลยว่าโปรโมทเพื่น้องเพื่อน่าเรื่องโปรโมทให้ให้เบากุ้งมีรายได้ เด็กสวยเรือบอลกุ้งอะไรนะเพอน้องแล้วก็เอิ้นไปแล้วก็โปรโมทให้วันนี้ก็ซองกระพันซองพันเรียบร้อยนะพี่น้องจ้าแล้วก็มีโฆษณาพี่น้องแรงโฆษณาแรงโฆษณาก็เอ้ยอ้นไอ้เพ็ดเอ้ยมุนที่ผลแหลนโฆษณาให้พี่น้องจนจนได้ทุกมือนี่ก็มีโฆษณาเข่าพี่น้องแต่กับพิ่นก็ยังบุเคยว่าจักเถื่อนได้พี่น้องว่า อยากได้เงินนะบอกกุ้งพันหนึ่งสองพันหรือสามพันบุเคยว่าจะเกจอไปเนาะบุเคยบอกงบุเคยเออเลยเออมุ่นไอ่เพ็ดแล้วก็เอออ้นบุเคยบุเคยว่าเลยเรื่องเงินพันหนึ่งหรือสองพันไปเนาะตั้งแต่โปรโมชั่นช่องกุ้งมาจนใส่โฆษณาแล้วกะ็มีไรายได้ก็ยังบุเคยว่าเรื่องเงินเลยไปเนาะมีแต่ไปหากันหรือว่าโทรหากันก,นกน็มีแต่เท้าเป็นจังได้เนาะขอบคุณอย่งนี้ดีขึ้นแล้วบ่จังได้ฮะนนะมีรายได้แล้วบมีตามมาแล้ว เปิดชรางได้มาเดือนที่สามวันนี้พี่น้องกับยังบ่ได้จังเงินจากยูทูบด้วยพี่น้องเพราะว่ายังหาก็ได้ฉะนั้นรดเป็นเลี้ยงเนาะแต่กับบอลกุ้งก็ตั้งใจไว้เลยพี่น้องว่าได้เงินยูทูบเนี่ยนะพี่น้องกับชีให้เออุ่นเพราะว่าที่ให้ไปนี่บ่แม่นว่าเพิ่นถามด้วพี่น้องเพิ่นบ่เคยถามเลยยด้วพี่น้องเด้อเด็กมาชี้แจงตรงนี้แต่ว่าคนอื่นเป็นยังไงบอลกุ้งกับผู้ต้นไปสาเหตุพี่น้องแต่ที่มาว่าเรื่องบอลกุ้งกับเออุ่นนะนะกับเออมอนไอเพจเพื่อนดีกับบกุ้ง เพื่อนบอเคยถามเลยแต่บอกกุ้งกับครอบครัวกับสามงปรึกษาไปแล้วเนาะปรึกษาไว้แล้วว่าจะให้ให้เป็นน้ำจิตน้ำใจนะขอเป็นส่วนเหลือเอาการจากแสดงความจริงใจต่อเพื่อนเป็นอะไรให้งอ๊องเป็นอะไรให้องแต่ว่าให้ยังให้เพราะว่าดูความดีของเพื่อนนะทราบถึงใจนะแต่ว่าเรื่องอื่นบอกกุ้งบุฮูเด้อว่ามันต้นปลายจะเหตุเป็นอย่งไรตัวนี้จะคอยชี้แจงก่อนได้เพื่อนเนา จะไหนวอมีกระแสดามาขึ้นมาอีกอันนี้ใช่ไหม <c oughs> ว่าเรื่องช่องบอลกุ้งกับเล่นอ้นเลยนได้เพีนน <c oughs> พพ่น้องเด้อผิดพลารณาการใดขอโทษขออภัยน้องเ <c oughs> อสซีทุกคนเด้อ <c oughs> อันนี้ว่าจากใจว่ามาจากใจหัดเสียงสั้นๆพี่น้องวันนึงความดีของเขาได้เชียงสันเ <c oughs> <c oughs> พราะว่าเพิ่นเห็นเนี่ยน้องเพิ่นเห็นเราบ่ามีไรายได้ช่วงน้ะ ชามิงก็คอดลูกใหม่ๆพี่น้องแน่นใจค่ะพอดีช่วงโควิดแล้วกับบ่มีเงินเป็นคำเลยพี่น้องบอกกุ้งกับมวยหามวยหาอย่งเลยตกตกงานลอยงานตกงานบ่มีเรื่อเกิดเล้วกัแรกๆก็คือพอวันเพื่นเห็นนะพี่น้องกับหักแพงกันนั่นแหละพี่น้องแล้วเพิ่นเราช่วยอ้นพันอ้อนกระหู้วันนี้โอ้ยกระยศอยนะพี่น้องเพิ่นหู้ป๊บเพิ่นก็อยากซอยเลยไปก็อยากซอยเหลือเพิ่นก็เอินไปกัว่าทำอิดกับว่าซีเศร้าเห็ดเลยเนาะแบบปุจิตามกะบ่ร้ายอย่านั้นปุจิเศร้าเลยพี่น้องทอดใจ น้องนัดพวันแม่น้อยไอ้อ้นกับไอ้อ้นทำกัมซูกับขอบขอบคุณขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนนะขันโบได้เพิ่นซอยกะคือชิบูมีวันนี้ขอบคุณแม่แม่ขอบคุณเอทีขอบคุณแม่ขอบคุณเอทีทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนคันโบได้ไอ้อ้นโบได้พ่อพอนพวันน้องนัดแม่น้อยกะคือชิบูมีแม่หักเนาะบูมีแม่หักแล้วก็บ่ได้พบกับทุก ทุกคนในมือนี้ขอบขอบคุณหลายหลเรื่องเรื่องอื่นกับบอกุ้งกับบอหู้พี่น้องบอหู้น้ำไปสเหตุกับบออยุ่งเกี่ยวเนาะบอกุ้งใช่ไหมว่าเรื่องบอกุ้งกับไออ้นก็ขอบคุยไออนกอบคุยบอกุ้งนะว่ามีความมุสึกดีๆให้กันนะนะสวยเรือเกลือกุ้งกันมาตลอดพี่น้องกับบอเคยพิจใจบอเคยยังกันแต่ว่าเรื่องกับเป็นกำลังใจใหตุผลนเอาะว่ามีปัญหาอะไงกับอให้เอื้อผ่านปัญหานนไปได้เด้อ น้องกัซอยได้บลร้ายนะเพราะว่าเป็นเด็กน้อยเนี่ยแหละมีแต่ซอยเป็นกำลังใจให้ให้เอื้อยนะผ่านมีปัญหายังก็ให้ผ่านไปหยมั้งไอ้ชมกับความดีที่เอยซอยซอยทุกทุกคนนั่นแหละร้ายเนาะเป็นซอยร้ายๆแต่เป็นซอยทุกคนเลยเอาเห็นเนาะสำหรับเรื่องนี้ก็ขอเจ้าพิธีนี้โดยพี่น้องเด้อก็ขอบคุณทุกๆคนเนาะโดยรวมแล้วเนาะอันนี้ก็เรื่องราวของบลากุ้งกับไอ้อ้นนะนะที่สวยเหลือเกลือกูลกันมากพี่น้องขับแพงกัน บอกกุ้งกับชี้ให้ชิ้ให้เพิ่นที่ชิ้ให้นี่บ่แม่นว่าเพิ่นถามด้่พี่น้องเพิ่นบ่เคยถามดอกแต่บอกกุ้งกับชาวมิงไยังให้พอเป็นน้ำน้ำใจน้อน้ำใจเล็กน้อยที่ให้เพิ่นได้ความดีของเพิ่นเพิ่นสอยให้พี่น้องเลยมาพี่น้องไหมว่าลายใหญ่ห่างพี่น้องมาจ้าพี่น้องกินตำน้ำกันเลยจ้าให้บอกกุ้งว่านี่ว่าเป็นเลยได้พี่น้องไงไปเลื่อยๆไปเลยเลยๆคนว่าเป็ความดีว่าไปเลยเลยๆข้อพิปาดประกันใดกะข้อตกลงไม่ถูกไม่ถูกเลย อันใดก็แร้เลยโอ้ลงไม่ถูกอาพี่น้องไหมมาแล้วจ้าพี่น้องขอเก็บมูกันอันนี้เซ็งกบเซ็งเกียดเลยแต่บรรยากาศยังไงเลยแต่บยันถ่ายเครื่องนะมนั้ง <c oughs> <c oughs> ไม่ผักกาดดองนะครบสุดเนะอืม ซีมันอาิตัจุดจุดจ้างจางเลยอพี่นอนเาข้าเปน่าข้าวใบน้าเาว่าบะกุรรก้กกระสับยังใหกินเพชรวได้ไเ,ปเป็นกระเพาะทั้ง,องสองเพี่นเองเป็นกระเพาะทั้งสองพอมเนี่ยเลยกินข้าไปแลวก็ห่อนทองแล้จ้ะพี่น้องอาจีจีจุดจ้างแต่กระรสชาติกระแซบจ้าพี่นอเนองแพ็่น้องันนะครับรแซบหาลเ็ดชไแล้ว ใส่มือจะเป็นน้องเลยขอโทษขาดไม่ยาน,นะเปนน้องเนาะเคยไปนหน่อยเคยกิน,น,นเล็กๆอ่กอกอ่ะบ,ออบ่บวงเปอ,อ่อะไรเนี่นนจบก๊อันนี้ก็น่าจะขำไหมเนาะแรง พยายามจังเกียนห้องพปายบรรยากาศบรรยากาศนอนหน้านี่เนาะตอนอนั่นอนหายอยู่อยู่ในไปเท้าพัน <c oughs> นอนอยู่ไนนัอนอนถ้านอนย่ำแรงเนี่ยนอนไปะละหกเจ็ดโมงมันตื่น,น,นไปเนฝนนะก็เทตกใจไปนอฝนตก เขียวนะเดินนะมเน็นไรครับเจียมมือหลัวนั่งแทมดกมับ <c oughs> ไปอะไรน้องพอดีกินนะเีบเชี่นเชีาแล้วสคนบนเมยเนี่ยกินแบบพจิ๊จิดจังๆเป็นกระเพาะอลยน้องกินเผ็รลายก็บกเะได้นิดนองกินเถอได้พี่น้องกินจีดจิตตอนนู้นแล้ว,ลวเด็ดแม่นท่อนท้องกระเพาะขึ้นทรมานเลยพี่น้องขับไปเยเป็นเนาะ จะเป็นโมเพแสบเลยนะแสดูพี่น้องขานี่ยแล้วมันาะกลับตื่นแล้วตื่นแล้วกาแฟกาแฟนมเหมือนกันชาไหมเงยชานมบ้างชานมบ้าบูบ็นจะเอินจังไงแล้วจะเป็นกาแฟนมเหมือนกันไหมพี่น้องนะเลี้ยงบัน แม่เราเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงจ้าพี่นอ้องนอนอยู่ตงงๆขอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์พี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะน้องแขนน้ำฝากกดไลค์กดติดตามได้เป็นพี่น้องเด้อกดติดตามกดสั่งกดดิ่งได้เป็นพี่น้องเปิดเป็นกำลังใจให้ครอบกบกุ้งเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้าพี่น้องฝากนะนะจ้าสวัสดีพี่น้องมา